18 คุณพระสงฆ์เจ้า 14 คุณพระอาจารย์ 10 ทิศคุณอุปชา คุณพระกรรมวาจาจารย์คุณพระอนุสาวนาจารย์พระธรณี 21 คุณไฟ 6 คุณลม 7 คุณอากาศ 10 คุณอักษร 41 คุณอักขระ 33 คุณนิสวาสอัศวาสปัสสวาสคุณณดวงแก้ว ทั้งสามประการคุณศีล 5 คุณศีล 8 คุณศีล 10 คุณศีล 227 คุณมรรค 4 คุณผล 4 คุณพระนิพพาน 1 จึงรวมเป็น 9 คุณศีลบารมีทานบารมีเนคขมบารมีปัญญาบารมีวิริยะ บารมีสัจจะบารมีคุณอธิฐานเมตตาคุณพระคาถา และยันตะโกฏเป็นสมรคุณพระปัจเจกมงคลคุณพระธรรมเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์พระตาเจ้าคุณพระปิฎกทั้งภายนอก และภายในคุณพระศรีนาวัวคุณพระศรีตาไฟคุณพระศรีนารอดคุณพระศรีนารายณ์คุณพระศรีสมมิตรคุณพระศรีที่มีฤทธิ์ทั้ง108พระองค์ทรงฤทธาข้าพเจ้า ก็จะขออัญเชิญมาสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิการยังประกตาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพระโสถีพระวันตุเตพระวันตุเมครูใหญ่คณะปีพาทบรรเลงเพลงหน้าพาเทวาประสิทธิ์เจ้าค่ะ พระพุทธังจงมาประสิทธิ พระธัมมังจงลงมาประสิทธิ พระสังฆังจงลงมาประสิทธิ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า ตลอดถึงพระแก้วมรกตพระพุทธชินราชพระพุทธชินสี สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลหลวงพ่อมั่นหลวงพ่อมี หลวงพ่อดีหลวงพ่อรวยหลวงพ่อคำหลวงพ่อคูณแห่งวัดบ้านไร่ครูบาศรีวิชัยหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเสด็จยุรยาตาเทียบประทับเข้าสู่ดังสถานพักพาพิธีการบวงสรวงณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ พุทธังประสิทธิ มหาประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ มหาประสิทธิ สังฆังประสิทธิ มหาประสิทธิ พุทธังบังเกิดเปิดด้วยโลกโลกวิทูพระธัมมังบังเกิดเปิดด้วยโลกโลกวิทู พระสังฆังลงมาบังเกิดเปิดด้วยโลกโลกวิทูเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดด้วยนะมะพะทะ จงประสิทธิเมประสิทธิเม แม่ จ้า แม่ แม่แม่ แม่พระธร ณี ง กราบบาทพระมารดาผู้เป็นใหญ่